ค่าใช้จ่ายแพงไหมพี่
ราคาจาก 221 แปลงข้าม body เนี่ยเริ่มต้นเนี่ยก็งบเริ่มต้นคือ 200,000 กว่า
ครับผม
นะครับแต่คันนี้เนี่ยงบ
งบ 650,000
650,000 คือได้ตามที่เมื่อสักครู่นี้รีวิว
ครับผม
ก็จะมีงบตั้งแต่ 400,000 กว่า 500,000 กว่า 600,000 กว่าบางคันอยากไปให้สุดเหมือนกับ 222 เลยก็งบ 7-8 แสนก็มี
ครับผม
ครับผม
ก็คือเอาง่ายๆเลยผมอธิบายเพิ่มนะเพื่อน 650,000 เราจะได้หน้าหลังแบบนี้เลยรวมไปถึงล้อทรง Maybach เนาะแล้วก็ภายในด้วยถูกไหมพี่แบงค์
ใช่ครับ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผม ball VCK นะครับคลิปนี้เราจะพาเพื่อนไปดูเจ้า Mercedes-Benz S-Class ย้ำนะว่า S-Class แปลงข้ามรุ่นเป็น Maybach รถ 16 ล้านเพื่อนนี่เลย นี่เป็นไง โคตรเฟี้ยวเพื่อนผมเพิ่งรู้เนี่ยว่า Benz S-Class เนี่ยผมให้ดูนะก็คือเป็นตัวนี้นะเป็น S-Class ตัวนี้นะเพื่อนเนี่ยหน้าตาแบบนี้เลยไฟเหลี่ยมๆกระจกเหลี่ยมๆแบบนี้เลยแต่ว่าแปลงมาเป็น Maybach รถคันละ16 ล้านเพื่อนเป็นไงเฟี้ยวไหมสุดยอดบอกก่อนนะว่าคันนี้ใช้งบประมาณ 650,000 นะเพื่อนก็แปลงรอบคันเลยไม่ว่าจะเป็นกันชนหน้ากันชนท้ายไฟหน้าไฟหลังนะเพื่อนรวมไปถึงเปลี่ยนล้อด้วยเนาะแล้วก็มีพวกภายในนิดหน่อยนะเพื่อนนี่แล้วก็คันนี้ซีรีส์7นั้นเพื่อนก็ยังมีนะก็คือเราสามารถขับซีรีส์7ตัวเก่าก็ได้เนาะแล้วก็มาแปลงเป็นตัวซีรีส์7ตัวใหม่ล่าสุดก็ได้นะเพื่อนโหโคตรเฟี้ยวเลยอันนี้ก็จะเป็น Gallardo Spyder ของพี่แบงค์นะคันนี้เรารีวิวไปแล้วเนาะแล้วก็จะมีอีกหนึ่งคันนั่นก็คือนี่ BMW F30 นะเพื่อนแต่ว่าแปลงข้ามรุ่นมาเป็น G20 เพื่อนผมเพิ่งรู้เนี่ยว่า F30 สามารถแปลงเป็น G20 ได้นะเอาเป็นว่าใครที่อยากจะชมคลิปแนวนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปนี้กันเลยนะครับไปครับทุกคนไปชม S-Class แปลงเป็น Maybach กันเลยครับผมไปหาทางพี่แบงค์เลยพี่แบงค์สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ขออนุญาตมาชม
สวัสดีครับ
Maybach หน่อยนะพี่
<laughs> ครับผม
ครับผมเดี๋ยวผมให้พี่แบงค์แนะนำหน่อยคันนี้เป็น Mercedes-Benz ตัวไหนนะพี่
ตอนนี้ที่เห็นอยู่
ครับผม
นะครับตอนนี้จะเห็นเป็นโฉม W222 S Class
ครับ
นะครับซึ่งใส่ชุด part เนี่ยเป็นทรง Maybach
เป็น Maybach รอบคันเลย
ครับโฉมนี้ก็16ล้าน
ครับผมตอนแรกราคารถมันเท่าไหร่นะพี่ก่อนหน้านี้
ตอนแรกราคารถเอางี้ตอนนี้เห็นเป็นว่าเป็นโฉม222ใช่ไหม
ครับผม
มันแปลงข้าม body มาจาก S Class ตัวเก่า
ก็คือจากตัวก่อน
221
ตัวแรกเลยถูกไหมพี่
เป็นตัว S Class ก่อนที่เป็น22คือ 221 ซึ่งตัว
ครับพี่ครับพี่
S Class 221 ก็ปี 2008 ถึง 2012 ด้วยความที่
ครับผม
ลูกค้า ก็เล่ากันว่าเวลาไปขายตอนเนี้ยราคามันไม่เหลือไม่กี่แสน
ครับ
ไม่ข้ามล้านเขาก็เสียดายบางคันเขาใช้มาตั้งแต่ป้ายแดงอ่ะนึกออกไหมส่วนใหญ่เบนซ์ก็ซื้อมาตั้งแต่ป้ายแดงคันหนึ่ง 6-7 ล้านเขาก็ขายทิ้งไม่ลงเขาก็เลยมาปรึกษาว่าเอ๊ะมันสามารถทำอะไรได้บ้างก็เป็นไอเดียในการที่จะแปลงโฉมข้าม
ครับผม ใช่
body
ครับผม
ในส่วน body ก็คือมันเป็น body นี้
ครับ
ก็คือคันนี้
อ๋อก็คือหน้าเดิมจะเป็นหน้านี้
โฉมนี้เลย นี่คือ221โฉมนี้เลยครับ
อ๋อก็คือตัวนี้เลย
ตั้งแต่ปี 2008 ถึง 2012 เนี่ยอย่างโฉมเนี่ยที่ออกห้างเนี่ยเกือบ10
โอเคโอเค
ล้านนะตอนป้ายแดงอ่ะ
ครับพี่แบงค์ ครับ
คราวนี้บางคันบางท่านส่วนใหญ่ขายไม่ลง
ครับผม
ก็เลยอยากแปลงโฉม
โอเค
ก็เลยเป็นไอเดียคอนเซ็ปต์ที่แปลงมาเป็น W222 คือโฉมใหม่ตัว 2020 2021 นี้เลย
ครับผม
นี่ครับก็คือโฉมนี้
ครับผมเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดนิดนึงนะเพื่อนว่าคันนี้ที่แปลงมาเป็น
ครับผม
Maybach แล้วมีชิ้นไหนที่เป็น Maybach บ้างอย่างด้านหน้านี่คือ Maybach หมดเลยป่ะพี่แบงค์
ในการแปลงโฉมนะครับก็จะประกอบไปด้วยก่อนประกอบไปด้วยไฟหน้า นะครับไฟหน้าที่เป็นทรง222ที่เป็นคิ้ว 3เส้นนะครับฝากระโปรงหน้าแก้มข้าง
ครับผม ครับ ครับ
และชุดกันชนกระจังหน้าเนี่ยก็คือเป็นทรง Maybach
อ๋อก็คือทั้งชุดเลย
นะครับที่ก็จะมี กันชนก็จะเป็นซี่ที
ครับผม
นะครับแล้วก็จะมีคิ้วโครเมียมที่จะเป็นความเงาอันนี้คือของงานของเราก็จะเป็นงานที่เป็นคิ้วโครเมียมที่เป็นโครเมียมเงาเงา
ครับผม
ครับผม
เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้านะเพื่อนเดี๋ยวผมไล่เลยนะมีจุดไหนบ้างก็จะมีไฟหน้านะพี่น้องที่จะต้องแปลงเป็น Maybach
ครับ ครับ ไฟหน้า
ครับผมแล้วมันต้องแปลงอะไรเยอะเยอะไหมพี่แบงค์จากไฟหน้าเดิมตัว S Class
ด้านหน้าไม่ต้องผ่าไม่ต้องตัดต่อรถครับ
ครับพี่
ไม่ต้องผ่าไม่ต้องตัดต่อรถคือเป็นเซ็ตที่สามารถเข้ามาใส่ได้แต่ต้องมีความเชี่ยวชาญในการจัด
อ๋อ
fitting นิดนึงนะครับเพราะว่าของผมเนี่ยสังเกตนะครับว่าอย่างตัวกระจังหน้าไฟหน้า
ครับผม
ขอบกันชน
ครับผม
แก้มข้างเนี่ยฝากระโปรงคือ fitting จะเป๊ะ
ครับผม
มันจัด ไม่ง่าย
ครับผม
แล้วก็ต้องเป็นชุดคือต้องบอกว่าชุดที่นำเข้ามามันมีหลายที่
อ่า
จีนไต้หวัน
ครับผม
ก็ต้องเลือกเซตที่เขาเอามาแล้วจัด fitting ได้เป๊ะ
ครับผมเนี่ยทุกคนผมไปดูไฟหน้าเดิมนะ
ครับ
ไฟหน้าเดิมเขาทรงนี้นะแต่พอมาแปลงมาแล้วทุกคนดูทรงไฟหน้า โอ้โหดูรถแบบใหม่ขึ้นมาเยอะมากก็จะมีไฟหน้าหนึ่งชิ้นนะกระจังหน้าก็จะเป็นกระจังของ Maybach นะพี่เนาะ
ครับ
เป็นกระจัง Maybach แล้วก็ชุดกันชนด้านหน้าก็คือเป็นตัว Maybach หมดเลยนะเพื่อนประมาณนี้แต่ว่าถ้าเกิดเราอยากจะเปลี่ยนโลโก้ให้เป็น Maybach ก็สามารถทำได้ใช่ไหมพี่แบงค์
ก็ทำได้ครับตัวนี้ก็สามารถเปลี่ยนโลโก้ได้ก็แล้วแต่ลูกค้าอันนี้เป็นความประสงค์ของลูกค้านะว่าอยากจะเปลี่ยนไหมบางท่านอยากจะเป็น
อ๋อ ครับผม ครับผม
Mercedes เหมือนเดิมบางท่านอยากจะให้เป็นหรูหราอลังการเลยก็เป็นโลโก้
ครับ
Maybach ก็ทำได้
ก็สามารถทำได้หมดเนาะพี่แบงค์เนาะทำได้หมดเลยแต่ว่าคันนี้ลูกค้าก็อยากได้
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
Maybach ครึ่งหนึ่งเบนซ์ครึ่งหนึ่งนั้นเพื่อนก็จะเก็บไว้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างนิดนึงพี่แบงค์
ใช่ใช่ ครับ ครับ
อย่างด้านข้างมีทำอะไรบ้างอ่ะพี่แบงค์
ด้านข้างเนี่ยก็คือต้องเปลี่ยนกระจกข้างเพื่อให้ได้เป็นทรงของตัว222ซึ่งกระจกเดิมจะเป็นทรงเหลี่ยม
ครับ อ่า
ครับผมแล้วก็ตัวสเกิร์ตข้าง นะครับสเกิร์ตข้างตัวนี้เนี่ยถ้าเป็นทรงเดิมอ่ะมันจะเรียบแล้วมันจะแบนเข้าไป
ครับพี่
แล้วมันจะทรงรถมันจะดูสูง
ครับผม
อันนี้สเกิร์ตข้างเปลี่ยนใหม่เป็นทรง222ก็เลยทำให้มันรับทรงกันกับหน้าหลังเลย
ครับผมต่อไปผมถามนิดนึงพี่แบงค์ฝากระโปรงมันต่างกันยังไงอะพี่
ครับ
Maybach กับตัว S Class ก่อนหน้าเนี่ยพี่
ตัว คือตัว222ฝากระโปรงจะต้องเป็นทรงนี้เลยเพื่อมารับกับตัวไฟหน้ากับตัวแก้มแต่ว่าตัวฝาเดิมมันจะทิ้งลงเห็นไหมมันจะมีริ้วทิ้งลงมา
อ๋อ ครับผม อ๋อนี่คือทรงฝาเดิม
ทรงไฟต่างกัน เห็นไหม แล้วจะดูว่าทรงเนี่ยจะดู เล็กไปเลย
ครับพี่
พอมาเป็นทรงนี้ดูรถจะใหญ่ยาวขึ้น
อ๋อฝามันคนละทรงกันเลยนะเพื่อนโอเคโอเคแก้มแล้วก็ต้องแปลงด้วยถูกไหมพี่
ทรงใหญ่ยาวขึ้นใช่ แก้มคือก็ต้องเปลี่ยนใส่เข้าไป
ครับผมก็คือเป็นแก้ม
ครับ
Maybach ด้วยนะเพื่อนโอเค
ใช่สังเกตว่าของเดิมมันจะมีริ้วแต่ตรงนี้แก้มมันจะอ้วน
ครับพี่
อ้วนเต็ม
เหมือนจะเป็นโป่งถูกไหมพี่เนาะเหมือนจะเป็นโป่งอ้วนๆหน่อยนะเพื่อน
ใช่ครับใช่ครับ อ้วนเป็นทรงของเขาเลย222
ครับผมแล้วล้อคันนี้เปลี่ยนด้วยไหมพี่แบงค์
ก็ล้อสไตล์ Maybach ครับแล้วก็โลโก้ข้างหลังตรงกลางนี้ก็ใช้เป็นตัวโลโก้ Mercedes-Benz
อ๋ออันนี้คือเป็นล้อทรง Maybach ถูกไหมพี่
ใช่สไตล์ Maybach ลายหนึ่งครับผม
ครับผมแต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆที่อยากจะแปลงหรือว่าอยากจะเปลี่ยนล้อทรง Maybach ถ้าเกิดเราอยากได้ฝา Maybach ก็สามารถสั่งได้ถูกไหมพี่แบงค์
ใช่คือล้อเนี่ยเป็นล้อ AMG
ครับพี่
แต่ว่าลาย Maybach มันก็จะมีลายสไตล์คล้ายๆ
ครับผมครับผม
ลูกค้าก็อยากจะได้เป็นลายที่เส้นทีแบบนี้
ครับผมแล้วช่วงล่างต้องทำเพิ่มอะไรไหมพี่
ช่วงล่างในของคันนี้ของ S-Class W221 ทุกคันเนี่ยมันเป็นช่วงล่างระบบถุงลมอยู่แล้ว
อ่าฮะ
ซึ่งเราสามารถที่จะจอดให้มันเตี้ยๆหน่อยอย่างเงี้ย รถมันก็ดูสวย
ครับผม
นะครับแต่ว่าคันนี้เวลารุ่นเนี้ยเวลาถุงลมมันเสียมันก็ซ่อมแพง
ครับพี่
ก็สามารถที่จะจัดเป็นชุดถุงลมที่ผมเคยติดตั้งเนี่ย
ครับ
ให้รถจอดกองเตี้ยได้เลยใส่ทดแทนกันได้เลย
ครับผมครับผม
ครับแต่คันนี้ไม่ได้ทำ
ครับผมก็คือเป็นช่วงล่างเดิมอยู่เนาะพี่เนาะช่วงล่างเดิมอยู่โอเคเดี๋ยวเราพาไปดูนะเพื่อนก็จะมีกระจกที่พี่แบงค์บอกก็คือจะเป็นตัว
ใช่ครับ ครับผม
Maybach เนาะก็คือถ้าเกิดกระจกเดิมเลยอ่ะเขาจะเป็นเหลี่ยมๆนะเพื่อนแล้วก็จะมีสเกิร์ตข้างเนาะที่เป็นของ Maybach นะเพื่อนนี่ทรง Maybach นะ ประมาณนี้เลยเดี๋ยวเรามาดูชุดหลังนิดนึงอย่างชุดหลังผมถามเพิ่มพี่แบงค์ปกติ
ครับ
ตรงโป่งด้านหลังอ่ะต้องทำเพิ่มไหม
ต้องทำครับข้างหลังนี่คือต้องของเดิมก็คือทรงไฟอะไรมันไม่ได้อยู่แล้วฝากระโปรงก็ไม่ได้ฝากระโปรงของเดิมมันจะนูนว่ามันจะกระดกขึ้นมา
ครับพี่ ครับพี่
ถ้าเป็นทรง22เนี่ยมันจะดูอ้วนท้วมจะดูท้วมแล้วก็ฝากระโปรงจะเทลง
ครับผม ครับ
นะครับแล้วตรงแก้มข้างหลังตรงเนี้ยเนื้อตรงเนี้ยมันจะใหญ่
ครับ
เนื้อใหญ่ก็คือพูดง่ายว่ามองจากข้างหลังมาตอนนี้เป็นทรงของ222เลย
อ่าฮะ
และที่สำคัญก็คือว่าตัวโป่งข้างหลังตรงนี้ลองสังเกตดีๆว่ามันจะต้องกลม
ใช่
ถ้าของเดิมมันจะเป็นริ้วบุบเข้าไป
มันจะแบบ
อันนี้เป็นกลมละ
มันจะไม่ได้ยื่นมาแบบนี้ถูกไหมพี่
ใช่ ใช่ใช่ครับ
ครับผม แล้วงี้เราทำไงตัดต่อหรือว่ายังไงพี่
คือตัวนี้ต้อง ในเซตของเขาเนี่ยมันมาตรงแก้มหลัง
อ่าฮะ
ที่มารับกับไฟให้มัน fitting เป๊ะ
ครับผม
ก็คือต้อง ทำการเชื่อมแก้มหลังเข้ากับของเดิมตรงนี้
อ๋อโอเคโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเพราะว่าถ้าเกิดเดิมก่อนหน้านี้มันจะยุบเข้าไปถูกไหมพี่ใช่ไหม
ครับผม ครับ ใช่จะยุบเข้าไป
ยุบเข้าไปอ๋อนี่คือเราก็ทำขึ้นมาใหม่เลย
เป็นกลมถ้ามองจากข้างหลังก็คือยังไงก็เป็น 222ครับ
ครับผม ครับผมเพราะว่าถ้าเกิดสังเกตดีๆนั้นเพื่อนไฟท้ายอาจจะคนละทรงกับตัว S Class ก่อนหน้านี้ถูกไหมพี่
ใช่ไฟท้ายทรงเดิมจะเป็นทรงเหลี่ยม
ใช่ใช่แล้วอย่างชุดท้ายเราต้องแปลงอะไรบ้างพี่แบงค์
นะฮะครับผม ชุดท้ายก็มีฝากระโปรงนะครับฝากระโปรงคิ้วโครเมียมซึ่งมันเป็นทรงของ222เลย
ครับ ครับ
นะครับไฟท้ายแก้มท้ายกันชนท้าย diffuser แล้วก็พวกโครเมียมต่างๆงานโครเมียมต่างๆทั้งหมด
อ่าฮะ
ของชุดท้ายตัวนี้
ก็คือชุดหลังเป็น
นะครับ
Maybach หมดเลยถูกไหมพี่
ใช่ครับ
Maybach หมดเลยนะเพื่อนโหนี่นะผมไปดูนะกันชนท้ายไฟท้ายฝาท้ายก็คือเปลี่ยนหมดเลยนี่ประมาณนี้เลยครับผมแล้วอย่างภายในเดี๋ยวเราไปดูภายในนิดนึงพี่แบงค์
ใช่ครับ ครับ ครับ
เพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูภายในเพิ่มเติมนะว่าคันนี้จะมีทำอะไรบ้างนะครับมา อย่างภายในคันนี้ทางเจ้าของทำอะไรไหมพี่แบงค์
ภายในคันนี้อันดับแรกเลยครับพวงมาลัยนะครับเป็นทรง
อ่าครับ
Maybach เลย
อ่าครับ
นะครับนี่ครับพวงมาลัยทรง Maybach แล้วก็ตัวจอ
ออกพวงมาลัยทรง Maybach ด้วย
Android ตัวนี้
อ่าฮะ
นะครับจะออกแบบมาเป็นทรงยาวเหมือนกับตัวทรง222 ซึ่งของเดิมมันจะเป็นตัวจอแยก
อ่าแล้วผมถามเพิ่มแล้วพอเราเปลี่ยนจออย่างเงี้ยเป็นจอยาวอ่ะเราต้องรื้อเยอะไหมพี่
ครับ ครับ ไม่เยอะครับเรามีวิธีการถอดของเขาอยู่แล้ว
อ่าครับผม
ถอดคอนโซลออกแล้วก็ถอดตัวคอนโซลตัวหน้านี้ออกจอเดิมออก
อ่าฮะ
ซึ่งตัวปลั๊กนี่ก็จะเป็น plug and play ไม่ต้องตัดต่อสายอยู่แล้วมันเป็นตรงรุ่นอยู่แล้วสั่งมาเป็นตรงรุ่นใช่ครับ
อ๋อ ก็คือตรงรุ่นเสียบกันได้เลย
แต่ดีไซน์ตัวนี้เขาเป็นดีไซน์แบบเป็นจอยาวเหมือนจอรุ่นใหม่
อ่าครับผมครับผม
นะครับเป็น222ที่มันยาวมาแบบนี้เลย
อ๋อเพราะว่ารถใหม่อ่ะเบนซ์สมัยใหม่อ่ะจอมจะยาวอย่างงี้เนาะพี่เนาะ
ครับ ใช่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 
อ๋อนี่ผมเพิ่งรู้เนี่ย
ครับผม
ครับผมครับผมแล้วอย่างปกติถ้าเกิดเป็น Maybach มันจะต้องเป็นไฟกลมๆเนาะพี่เนาะช่องแอร์ถูกไหมพี่
คือถ้าเป็นตัวต้องบอกเป็นตัว222ก่อน
อ่าครับ
ตัว W222 เนี่ยตัวแอร์จะเป็นแอร์กลม
อ่าครับพี่
4ช่องแล้วข้างๆก็จะมีแอร์กลมตรงนี้ก็ทำได้
อ่าครับพี่ ก็สามารถทำได้ด้วย
ก็สามารถทำได้ให้เป็นข้างในเป็นบรรยากาศเหมือน222เลย
อ่าครับผมก็คือเราก็รื้อแค่คอนโซลเนาะพี่เนาะ
ครับ ใช่ใช่ครับ
อ๋อหลักๆประมาณนี้เลยได้เลยพี่แบงค์อ่ะเดี๋ยวเราลงมาคุยเรื่องราคานิดนึง
ครับ
อย่างราคาผมอยากรู้ว่าพี่แบงค์ถ้าเกิดแบบบางคนขับ S-Class อยู่อยากจะได้ Maybach แบบเนี้ยค่าใช้จ่ายแพงไหมพี่
ราคาจาก221แปลงข้าม body เนี่ยเริ่มต้นเนี่ยก็งบเริ่มต้นคือ 200,000 กว่า
อ่าครับผม
นะครับแต่คันนี้เนี่ยงบ
งบ 650,000
650,000 คือได้ตามที่เมื่อสักครู่นี้รีวิว
อ่าครับผม
ก็จะมีงบตั้งแต่ 400,000 กว่า 500,000 กว่า 600,000 กว่าบางคันอยากไปให้สุดเหมือนกับ222เลยก็งบ 7-8 แสนก็มี
อ่าครับผม
ครับผม
ก็คือเอาง่ายๆเลยผมอธิบายเพิ่มนะเพื่อน650,000เราจะได้หน้าหลังแบบนี้เลยรวมไปถึงล้อทรง Maybach เนาะแล้วก็ภายในด้วยถูกไหมพี่แบงค์
ใช่ครับ
ก็คือในงบ650,000นะแต่ว่าถ้าเกิดประมาณ200,000กลางๆหรือว่า200,000 กว่าก็จะมีแค่หน้าหลังถูกไหมพี่
200,000 ก็ หน้าหลังใช่ครับหน้าหลังที่เป็นทรงใหม่
โอเคได้เลยคร่าวๆประมาณนี้วันนี้ผมมาหาพี่แบงค์แล้วเดี๋ยวพี่แบงค์พาไปดูที่ร้านหน่อยว่าปกติทำอะไรบ้างพี่แบงค์
ครับ ก็ แปลงโฉมรถ ตอนนี้หลักๆก็คือ Mercedes-Benz BM
อ่าครับผม
เอาผ่านเวลไฟที่สามารถข้าม body ได้
อ่าครับผม
อย่างเงี้ยครับก็เดี๋ยวพาไปให้ชม
ได้เลยเดี๋ยวเราไปดูรถในร้านนิดนึงนะเพื่อนนี่
ครับผม จริงๆตอนนี้เนี่ยคิวของ221แล้วแปลงโฉมมาเป็นตัว222เนี่ยเยอะมากก็คือเป็นเนี่ย
อ่าครับผม
คือรถตอนนี้กำลังจัด fitting อยู่
อ่าครับพี่
คือทรงนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเป็นรายการแรกที่ผมเปิดเผยนะข้างหลังว่าข้างหลังเขาทำยังไงในทรงนี้
อ่าครับ อุ้ยอันนี้ผมเป็นคนแรกเลยเหรอพี่
นะครับอย่างเงี้ย <laughs> ใช่ครับเนี่ยกระจกก็เปลี่ยนแล้วนะครับเห็นไหมว่าด้านข้างเนี่ยถ้ายังไม่เปลี่ยนไอ้อันนี้คือกำลังจะเปลี่ยนข้างมันจะเป็น
อ๋อ
skirt ที่หุ
อ๋อมันจะเรียบๆเข้าไปมันจะไม่เหมือนของไมบักนะเพื่อนโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วครับผม
บเข้าไป มันจะไม่รับทรงใช่ไม่รับทรงครับนะฮะ นี่ฮะส่วนด้านท้ายนี่โอ้โหนี่ผมเปิดเผยเลยนะ
น่าจะไฮไลท์เลยนะเนี่ยตรงนี้
นี่อย่างที่บอกครับว่าข้างท้ายเนี่ยคือเราเปลี่ยนแก้มตัวนี้ นะครับแล้วก็มาเชื่อมกับแก้มเดิม
อ่าครับพี่
ซึ่งอันนี้มันเป็นภายนอก
อ่าครับผม
นะครับคราวนี้ลูกค้าก็จะไม่กลัวเพราะว่าเราเปิดเผยข้อมูลว่าพอเราเข้าไปเนี่ยมันก็เข้า fitting เป๊ะ
อ่าครับพี่
และอย่างคือเราไม่ได้ผ่าคัสซีตัดต่อตัวถังแต่อันนี้มันแค่เปลือกภายนอกซึ่งมันใช้เหล็กเหมือนกันตัวเดียวกัน
อ่าครับผม อ๋อครับพี่แบงค์ครับ
นึกออกไหม แล้วพอเราใช้แก้มท้ายมาทั้งทรงเนี่ยไฟท้ายมันเลยได้จัด fitting ได้เลยเป๊ะไม่ต้องไปผ่าเข้าไฟท้ายเอง
มันเลยได้ทรงนะพี่เนาะ ครับผม
ครับผม
อ๋อ
เนี่ยฮะอันนี้ก็คือด้านท้ายคือตอนนี้เราจัดเข้าทรง
โอเค เดี๋ยวเรามาดูท้ายนิดนึงนี่อ๋อนี่คือท้ายที่แปลงเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เนี่ยฮะแบบนี้ ที่แปลงเสร็จแล้วจะเข้าไปสู่กระบวนการสีละ
อ่าครับพี่ครับพี่อ๋อ
ครับ
เอออันนี้ผมเพิ่งรู้เลยนะเพื่อนก็คือเขาทำตั้งแต่ตรงนี้เลยนะเนี่ย
ฮะ ครับ
ทำตั้งแต่ตรงนี้เลยนะนี่ตรงนี้เลยครับผมคันนี้คาดว่าจะเสร็จประมาณกี่เดือนเนี่ยพี่
ก็ประมาณ2 เดือน
ประมาณ2 เดือน
ใช่ครับ
หลักๆประมาณ2 เดือนเนาะพี่เนาะแปลงรถเนาะครับผมเดี๋ยวผมขอไปดู
ใช่ครับ
BM อีกหนึ่งคันได้ไหมพี่
BM ก็นี่เลยอันนี้เป็นโปรเจกต์เหมือนกัน ถ้าในเบนซ์ก็คือ S Class
ครับพี่
พี่ใหญ่สุดถ้าใน BM ก็คือตัว Series 7 ตัวนี้เนี่ยมาจาก
ซีรีส์ 7
F02
ครับพี่
F02 คือตั้งแต่ปีเก่าอ่ะ
ครับผม
แปลงเป็นตัว G12 ตัวล่าสุด
แปลงได้ด้วยเหรอพี่
ใช่ตัวนี้เป็นตัวล่าสุดเลย G12 เนี่ยครับ หน้าจะเป็นทรงนี้
อ๋ออันนี้ใช่ไหมกันชน
ใช่ใช่เนี่ยกันชนหน้าจะเป็นตัว G12
อ๋อนี่
จากรุ่นเก่า
โหมันแปลงข้ามอย่างนี้ได้เลยเหรอพี่
ใช่ครับแปลงข้ามมาเป็นตัว G12 ตัวล่าสุดเลย
โหครับผมแล้วมันต้องตัดต่อตัวรถอะไรไหมพี่
งานนี้ big project ครับตัดครับเหมือนกัน
อ่าฮะ
ทั้งหน้าทั้งท้ายเลยเหมือนกันครับหน้าท้ายนี่ฮะ ถ้าสังเกตตัวท้ายนี่เนี่ยกำลังจัดอยู่ นี่ฮะ
อ๋อนี่ไฟท้ายเป็นตัวซีรีส์7ตัวล่าสุดเลยนะเพื่อน
นี่ฮะ ตัวล่าสุดแล้วกันชนท้ายแก้มท้ายฝากระโปรงท้ายเป็นทรงใหญ่แล้วจากตัว
โอ้
F02 คือทรงเล็กอันนี้เป็นทรงใหญ่แล้วอ้วนใหญ่เลย
ครับพี่ เหมือนเลยเพื่อน
ครับ
ดูเหมือนซีรีส์7ณปัจจุบันเลยนะ
ฮะ
เหมือนมากแล้วก็มีอีกหนึ่งคันผมแอบชอบมากคันนี้เป็น F30 ถูกไหมพี่
คันนี้ F30 นะครับก็
อ่าฮะ
มาเป็นตัวข้ามมาเป็นตัว
G นะพี่เนาะเป็นตัว G20
G20 LCI
มันแปลงกันได้ด้วยเหรอพี่แบงค์
แปลงได้ครับ
โหนี่นั้นเพื่อน
แต่ตัวนี้ไม่ต้องผ่ารถนะ
อ่าฮะ
ไม่ต้องผ่ารถเหมือนกับตัวไอตัว BM ตัว กับเบนซ์ไม่เหมือนกัน
ครับพี่
ตัวนี้ใส่ประกอบเป็นตัว ครบชุดเซ็ตเข้าได้เลยครับ
อ๋อครับผมเฮ้ยผมเพิ่งรู้เนี่ยเพื่อนว่า BMW F30 สามารถแปลงรอบคันให้เป็นตัว G20 ได้เพื่อนไม่ว่าจะเป็นไฟหน้ากันชนนะเพื่อนโหนี่นะ
ครับผม
เฮ้ยผมเพิ่งรู้เลยเนี่ย สุดยอดแล้วเราต้องตัดต่อตัวรถอะไรไหมพี่
ถ้าเป็นตัว BMW F30 เป็น G20 ไม่ต้องตัดต่อตัวถังรถ
ครับพี่ ครับผม
BMW F10 ข้ามมาเป็นตัว G30 ก็ไม่ต้องตัดต่อตัวรถ
ครับผม
ครับผมซึ่งเนี่ยก็จะมี BM ตัวที่เป็นตัวทรง G F10 มาทำเป็นตัว G30
ทำได้ด้วยเหรอพี่
อีกคันหนึ่งใช่ครับเป็นทรงใหม่เลยใช่ครับ
ทำได้ด้วย โอ้โหอันนี้ผมเพิ่งรู้นะปกติคิดว่าพี่แบงค์อาจจะรับทำแต่พวกแปลงเบนซ์อะไรอย่างเงี้ย
ครับ <laughs>
ก็คือเบนซ์ BM ทำได้หมดถูกไหมพี่
ทำได้หมดอันนี้ G12 แท้
ทำได้หมดเลย
นี่ G11 เป็น
ครับผม
G12 เนี่ย
อันนี้ไง
คือทรง G12 เลย
<laughs> อันนี้เหรอพี่ที่เพิ่งทำเสร็จเนี่ยเหรอ
ใช่ครับ แต่ยังไม่ได้ใส่กระจังหน้า
โอ้ แสดงว่าลูกค้ามาทำเยอะนะเนี่ยพี่ใช่ไหม
เยอะมากเยอะมากครับ
เยอะมากเยอะมาก
ใช่ใช่
สวยมากโอเคได้เลยน่าจะประมาณนี้เดี๋ยวพี่แบงค์ฝากช่องทางการติดต่อร้านหน่อยพี่
ครับ Facebook
ครับผม
นะครับ ที่ Banking Benz Banking BM มี2เฟซนะครับแล้วก็ถ้าติดตามเฮียรีวิวก็คือในช่องทาง
ครับ
YouTube
ครับ
พิมพ์ว่าเฮียรีวิวหรือช่องทาง TikTok ก็ได้เฮียรีวิวนะครับก็จะอัปเดตผลงานอยู่ในช่องนั้น
ครับผม ครับ
ครับผม
ปกติพี่แบงค์ทำอะไรบ้างเนี่ยที่ร้านพี่นอกจากแปลงรถ
ก็ ก็ระบบไฟหน้าแก้ไขระบบไฟหน้า
อ่าฮะ
แล้วก็แปลงโฉมนะครับแล้วก็อุปกรณ์แต่ง sport car supercar คือเราสามารถสั่งได้ไม่ว่าจะ
อ๋อสั่ง part ได้หมดเลยอ๋อ
ล้อเบรกชุด part
อ่าฮะอ่าฮะ
คาร์บอน สั่งได้หมดเลยครับ
ก็คือทำเกี่ยวกับรถทุกอย่างเลยถูกไหมพี่เนาะทุกอย่างเลยล้อเบรกยางโช้คจัดทรงได้หมดเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
โอเคได้เลยพี่แบงค์วันนี้ผมขอบคุณมากนะครับครับสวัสดีครับ
ครับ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 
นี่นะเพื่อนวันนี้ก็พาทุกคนมาชมนี่ Mercedes S Class นะเพื่อนเนี่ยเป็นไงแปลงเป็นตัว Maybach นะเป็นว่าใครชอบคลิปแบบนี้นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเดี๋ยวคลิปหน้าถ้ามีโอกาสอาจจะรีวิว F30 แปลงเป็น G20 ไปดูนั้นเพื่อนใครชอบเนาะกดไลค์กดแชร์ด้วยไปแล้วผมบ๊ายบาย